สวัสดีจ้า ป้าบนคนอีสานมาทำบุญที่วัดบ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษ สิมาขอโศกขอลาภ มาจุดธูปขอโศกนำท้าว เทพสุวรรณ องค์บักใหญ่ พี่น้องสิพาไปเบิงบ่เคยเห็นจักเที่ยบ่เคยมีอยู่บ้านก็บ่มีเฮาก็จะมาขอ จึงว่าสิมาเอาโศกเอาลาภนำเพิ่นมาจุดธูปขอนำเพิ่นไปให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ติดตามต่อกันไปเด้อจ้ะ ไปพี่น้องไปเบิ่งท้าวเทพสุวรรณนำกันสิพาไปเบิ่งไป พี่อยู่ทั้งพี่ โอ้ยเป็นมันเพิ่นองค์ใหญ่
ขา
สวัสดีครับ
ยาย สวัสดีจ้า
เออจ้าจ้าสวัสดีสวัสดีอยู่ดีไม่แห้ง
มาขอโศกขอลาภนำเพิ่น
เออบ่เป็นหยังเนาะ
อันคือได้ยินข่าวว่าโศกเพิ่นให้โศกให้ลาภคนมาหลายแล้วแม่นบ่
จ้าจ้าเออ
โอ้
เออ
จังว่าอันลูกหลานนั่นก็อยากมาเบิ่งมาเอาไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
เออ เออเออเออ
เออมาพ้อก็ใหญ่อีหลีตัวล่ะ
ไงไง
อืมสิแม่นใหญ่เนาะ
อืมทำบุญขอสู่ขอหลาบนะเพิ่นทำบุญเพิ่นนี่ล่ะผู้เพิ่นขายดอกไม้
อืม
เออ
อืม
นี่เพิ่นมีสูตรให้ไหว้ให้หยังอยู่อันนี้ข้าว
บ้านนี้ก็สิทำพิธีขอโศกขอลาภนำเพิ่นเด้อพี่น้อง
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทำบุญให้ลูกปิ้งป้องหรือมีอันนี้แล้วผู้ใดเขาเห็นปิ้งป้องเพิ่น
สาธุเด้อผู้ขามาทำบุญมื้อนี้บุญกับ
เออ
ท้าวเทพสุวรรณมื้อนี้ขอให้ผู้ขามี
เออให้พ่อให้ได้โชคได้ลาภ
โชคมีลาภให้ได้โชคได้ลาภไปฝากพี่ฝากน้องไปฝากท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน
เออไป ไปหาหลวงปู่นิมิตนะ
ให้สมมุ่งมาตรปรารถนาให้มี โชคมีชัยกันเบิดทุกผู้ทุกคนสาธุ
เออบัดนั้นไปไหว้หลวงปู่นิมิตนำเนี่ย
เฮ็ดแนวไหนได้
แม่ก็ได้ถอดกุญแจออกจากรถบ่เนาะแนวว่า
เพิ่นบอกให้เพิ่นบอกเพิ่น
ไปถือกุญแจแล้ว
ไปบ้านเพิ่น บ้านอยู่ข้างหน้านั่นล่ะ
โอ้ยมาขอโศกขอลาภนำท้าวเทพสุวรรณผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่น หูแก้วตาทิพย์ผู้เพิ่นหูแจ้งเห็นจริงเด้อพี่น้องบ้าน เพิ่นซอย มนุษย์ ซอยเหลือผู้ตกทุกข์ไร้ยากเพิ่น นี่เด้อ รุดเบิดบ่นี่
ไปธุระตัวเนาะ
เออสาธุ
กดไม่น้ำแน่บอกอีว่าเดี๋ยวกด
สาธุสาธุผู้เขาเฮ็ดหยังถึงเขาให้ผู้ขาสมมุ่งมาตรปรารถนาได้แต่ความดีความงามให้ทุกครอบครัว ได้ความดีความงามไปเบิ่งกันพี่น้อง ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านสาธุ มามามาพี่น้องมาเบิ่งเลขน้ำกันกับป้าบนคนอีสานว่าสิได้ตัวไหนมามาพี่น้องมาเบิ่ง โตสามโตตรงพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำกันว่าสิออกเลขไหนถ้าพี่น้องอยากเป็นคุณหญิงคุณนายเฮาต้อง ซื้อกันเบิ่งกันพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมันตรงบ่ เบิ่งคักๆมันว่ามันเป็นเลขไหนพี่น้องเบิ่งโชคเบิ่งลาภน้ำกะน้ำป้าบนคนอีสานกันเด้อมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ตัวเลข842ฟังคักๆพี่น้อง842สวัสดีค่ะ